คำถามแรกก่อนเลยนะครับ ส่งมาทาง Facebook สวัสดีครับคุณหมอครับ ผมมีน้ำอสุจินะครับ แต่เวลาออกเนี่ยมันออกไม่สุดครับคุณหมอครับ ไม่หมดครับ เป็นเพราะอะไรครับ เหมือนมีอะไรตันเอาไว้ไม่ให้มันออกมาครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยฉี่จะมีสีเหลืองๆนะครับ เมื่อก่อนจะปวดหนึบๆใต้ลูกอัณฑะมาถึงรูทวารเลยครับ เอาตรงครับเดี๋ยวนี้ผมไม่อยากให้น้ำมันออกเลยครับ สังเกตเพราะว่าสังเกตมันออกไม่หมดเนี่ยครับ ผมอายุ 52 ปีครับ น้ำหนัก 67 กิโล เป็นโรคความดันครับ ลิ่มเลือดอุดตันต่อมลูกหมากโต แต่ยาที่ต้องทานประจำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กินหรอกครับ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับ ไม่ใช่ว่าผมละเลยนะครับ
ครับ
คือบางครั้งมันปวดครับ ปวดหลังปวดเอวก็เลยหยุดครับ เพื่อไปกินยาตัวอื่น เลยเป็นการกินบ้างไม่กินบ้าง หลังๆ ก็ว่าเป็นนิ่วด้วยครับ เป็นมาจะครบปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่กินยารักษานิ่วเลยครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้
ครับ
ถ้าเราเข้าใจกลไกการหลั่งน้ำอสุจิ
ครับ
เราจะรู้ว่าผิดปกติที่ใดที่หนึ่งมันมีผลกับน้ำอสุจินะฮะ
ครับ
ผู้ชายเนี่ยพอถึงจุดสุดยอดเนี่ยนะฮะเส้นประสาทมันจะสั่งให้ถุงน้ำเชื้อบีบนะฮะน้ำอสุจิเรามันจะมี
ครับ
60% จะมาจากถุงที่เรียกว่า seminal vesicle
ครับ
อยู่ด้านหลังกระเพาะปัสสาวะติดกับต่อมลูกหมากพอถุงมันบีบปั๊บเนี่ยมันจะมีน้ำอสุจิจากตัวท่อน้ำอสุจิวิ่งมาผสม
ครับ
และมีน้ำส่วนหนึ่งจากต่อมลูกหมากก็จะรวมกันเป็น 100% พอน้ำมันหลั่งออกมาเนี่ยมันจะหลั่งออกมาในตรงนี้เป็นต่อมลูกหมากนะอันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะ
ครับ ครับ
พอน้ำมันออกมาปั๊บเนี่ยคอกระเพาะปัสสาวะมันจะปิด น้ำตรงนี้มันจะไม่ไหลย้อนกลับ
ครับ
มันก็จะลงมาทางเดียว
ครับ
พอมันลงมาถึงท่อปัสสาวะเนี่ยส่วนต้นเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อล้อมรอบท่อปัสสาวะอยู่ ทันไหมฮะ
ครับ
กล้ามเนื้อตัวนี้มันจะตอดอย่างเงี้ย
ปับปับปับ
น้ำเชื้อเราไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะปึ๊ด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 
ปิดปิด
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความผิดปกติที่ใดที่หนึ่งเช่น เส้นประสาทมาเลี้ยงมันเสื่อมเช่นเป็นเบาหวานนานๆมันก็สั่งให้ถุงน้ำเชื้อบีบไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นน้ำเชื้อก็จะน้อยหรือที่พบบ่อยเนี่ยพอผู้ชายอายุมากขึ้นเนี่ยพอน้ำเชื้อมันลงมาถึงตรงท่อปัสสาวะเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้ ปกติมันจะตอดอย่างเงี้ย
ครับ
พอกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยมีแรงเนี่ยน้ำเชื้อมันออกไม่หมดมันจะค้างในท่อ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอลุกขึ้นมาไหลย้อยออกมาเป็นไหมเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ยังไม่เป็นอีกเหรอ
ติดเพดานครับ
อ๋อแล้วครับ
ติดเพดานครับ
ราคาคุยอีกแล้ว
อะไรติดคะ <chuckles>
ครับ
อย่าหาว่าคุยครับ อย่าหาว่าคุย
อันนี้คนที่เป็นอย่างเงี้ยจะสังเกตว่าเวลาเขาปัสสาวะเสร็จมันก็ไม่หมดเหมือนกันมันก็ค้างในท่อเหมือนกันถ้าเราไม่เขย่าพอเรานุ่งกางเกงในมันจะไหลออกมากางเกงในจะเป็นวงๆแล้วมีกลิ่นเหม็น
อืม ครับ
เราก็ไม่ชอบเราก็มักจะเขย่าก่อนเก็บ
อืม
นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงลงอายุมากขึ้นเพราะนั้นน้ำเชื้อมันจะออกไม่หมดพุ่งไม่แรงเป็นแทบทุกคนในคนสูงอายุนะ
อืม
แล้วอันที่สามที่เจอบ่อยคือคนที่กินยาต่อมลูกหมาก
อืม
ยาต่อมลูกหมากเนี่ยเราพบว่า ยายิ่งออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับต่อมลูกหมากเนี่ยยิ่งทำให้ถุงน้ำเชื้อบีบไม่ได้
อ๋ออันนี้ก็คือชัดเจนเพราะว่าเป็นโรคต่อมลูกหมาก
เป็นจากยาต่อมลูกหมากได้ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเป็นจากยาต่อมลูกหมากเวลากินยาแล้วจะเป็นพอหยุดยา
ครับ
2-3 วันก็กลับมาปกติได้นะ
อืม
แล้วก็มียาอีกตัวคือยาต้านโรคซึมเศร้า
ครับ
นะฮะยาต้านโรคซึมเศร้าเนี่ยนะเนื่องจากว่าถุงน้ำอสุจิที่บีบเนี่ยมันมี serotonin receptor และยาต้านโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป็นยากลุ่มที่ออกฤทธิ์ที่ซีโรโทนินทำให้หลั่งยากบางคนกินแล้วชะลอการหลั่ง
อืม
บางคนเอามาใช้เพื่อรักษาโรคหลั่งเร็ว
อืม
ยาต้านโรคซึมเศร้าเพราะนั้นมันจะทำให้หลั่งยากขึ้นน้ำเชื้อออกน้อยลงได้นะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยๆนะนอกจากนั้นโรคที่พบน้อยๆลงมาก็เป็นโรคของไขสันหลัง
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยผมตอบไม่ได้
ครับ
ว่าเขาเป็นจากอะไรแต่ว่าถ้าเราเข้าใจกลไกนี้เราก็ลองไปดูว่าสาเหตุของเราเป็นจากอะไร
อืม
แต่ที่พบบ่อยที่สุดก็คือพออายุมากขึ้น
น่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติด้วยใช่ไหม
น้ำมันไม่แรง น้ำมันไม่แรงนะฮะ